กฟผ.มุ่งสร้างชุมชนยั่งยืน ดึงชุมชนและพันธมิตร พัฒนาแม่เมาะสู่นิคมชุมชนเกษตร เตรียมพร้อมสู่ธุรกิจเพื่อสังคม มุ่งสู่เมืองอุตสาหกรรมสีเขียว กฟผ.ร่วมกับวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการธุรกิจ และสตาร์ทอัพด้านอุตสาหกรรมเกษตร เปิดตัวโครงการนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะ บนพื้นที่รองรับการอพยพราษฎรบ้านดง ผลิตผักปลอดสารพิษส่งตลาดชั้นนำของประเทศ พร้อมพัฒนาสู่ Social Enterprise สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน
สร้างความสุขให้กับพี่น้องในพื้นที่
ส่งเสริมต่อยอดเรื่องของมิติด้านการเกษตร
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ นายพัชระ สิมะเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานเปิดโครงการนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะ และโรงเรือนส่งเสริมเกษตรอินทรีย์แห่งใหม่ บนพื้นที่รองรับการอพยพราษฎรบ้านดง โดยมีนายจรัญคำเงิน รองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.นายวิชัย ทองแตง ที่ปรึกษาบริษัท คิวบ็อกซ์ พอยท์ จำกัด นายธิติพันธ์ บุญมี ประธานบริหารบริษัท คิวบ็อกซ์ พอยท์ จำกัด นายสารสิน ศรีพิรมรักษ์ ประธานบริหารบริษัท ไดสตาร์เฟรช จำกัด ว่าที่ร้อยตรี ธนพงษ์พันธ์ เกียงแก้ว กำนันตำบลบ้านดง ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะ จำกัด การชนิการ สุพิษยาพร นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิชา นิชา ภูลโภคะ รองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมเกษตร ผู้แทนจากหน่วยงานจากภาครัฐและเอกชน และชุมชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ซึ่งภายในงานมีการจัดเสวนาหัวข้อแม่เมาะเมืองน่าอยู่ เกษตรใหม่ เศรษฐกิจใหม่ ชีวิตใหม่ ณ โรงเรือนเกษตรกรรมแนวตั้ง หมู่บ้านอพยพบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง
แม่เมาะต้องไปต่อ แต่ท่านท่านมาณวันนี้หมายถึงผู้ว่าผมนะครับ
นายพัชระ สิมะเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง กล่าวว่า จังหวัดลำปางเป็นหนึ่งในสิบเมืองรองที่มีศักยภาพด้านเศรษฐกิจ มิติการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวและการพัฒนาด้านเกษตร พร้อมรับการผลักดัน สู่การเป็นเมืองในเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ หรือ เอ็น อี ซี ผ่านการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่เมาะและจังหวัดลำปาง เพื่อมุ่งสู่เมืองอุตสาหกรรมสีเขียว และการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ในอนาคต
ได้มองเห็นความร่วมมือของภาคีเครือข่ายต่างๆ แล้วก็เนี่ยเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่จะช่วยพัฒนาจังหวัดลำปางของเราไปได้ วันนี้เรามันไม่ใช่แค่เรื่องของแม่เมาะไม่ใช่เรื่องของตำบลบ้านดงนะครับแต่มันเป็นเรื่องของลำปาง แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเป็นเรื่องของภาคเหนือตอนบน แล้วก็เป็นเรื่องของประเทศไทยด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น เป็นสิ่งที่จะนำเป็นต้นแบบดูซิว่าประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน ระหว่างทางปัญหาอุปสรรคอะไรเป็นอะไร ประสบความสำเร็จไหมแน่นอนประสบความสำเร็จแน่ๆแต่จะไปได้เร็วไปได้ ทางไหนที่เป็นทางสั้น ทางไหนที่เป็นทางที่จะได้ใช้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลได้สูงที่สุด แล้วก็ก็จะได้นำไปขยายผลต่อไปทั่วประเทศยังไงก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทยแน่นอนครับ
และ มั่นใจจะยั่งยืนแน่นอนเพราะฉะนั้นโอกาสนี้
นายจรัญ คำเงิน รองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้า กฟผ.กล่าวว่า กฟผ.ดำเนินการผลิตไฟฟ้าคู่กับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมมาตลอด ห้าสิบห้า ปี โครงการนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะ นับเป็นมิติใหม่ในการพัฒนาชุมชนอย่างรอบด้านและยั่งยืนของกฟผ.ด้วยการสนับสนุนเงินทุนส่วนหนึ่งตั้งแต่ต้นโครงการ รวมถึงบุคลากร การเชื่อมโยงองค์ความรู้ด้านเกษตรกรรมและตลาดจากพันธมิตรในภาคธุรกิจตลอดจนทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างยั่งยืน รองรับการเปลี่ยนแปลงและก้าวผ่านสู่ยุคพลังงานสีเขียวในอนาคตต่อไป
เรามาค่อนข้างจะไกลพอสมควร และยิ่งกว่านั้นคือเรามีความมั่นใจนะครับ มั่นใจในระบบ มั่นใจในเครือข่ายพันธมิตร ที่สำคัญคือเรามั่นใจในชุมชนที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าชุมชนด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจของของของเขาเองเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าองค์ประกอบเหล่านี้ครับ จะนำพาในโมเดลตรงนี้ไปขยายผลในที่อื่นได้ได้โดยเร็วอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ครับครับ
โครงการนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะอยู่ภายใต้การดำเนินงานด้านวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ของกฟผ.นำร่องที่ชุมชนหมู่บ้านอพยพ ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมเกษตรกรรมแนวตั้ง Vertical Farm ปลูกผักปลอดสารพิษ ร่วมกับพันธมิตรภาคเอกชน บริษัทไดสตาร์เฟรชจำกัด นำเทคโนโลยีมาผสมผสานกับการทำเกษตรกรรมและถ่ายทอดสู่ชุมชนเป็นแหล่งแรกของภาคเหนือ ด้วยกำลังการผลิต หนึ่ง ตันต่อเดือน ส่งขายถึงผู้บริโภคโดยตรง ผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์ ในแบรนด์แม่เมาะเฟรช ซึ่งวิสาหกิจชุมชนเกษตรแนวตั้งตำบลบ้านดง เป็นเจ้าของธุรกิจและบริหารจัดการโดยคนรุ่นใหม่ ในพื้นที่ในนามของบริษัทนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะจำกัด
ก็ต้องขอขอบคุณทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ พร้อมกับกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้า พร้อมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสมทบทุนแล้วก็งบประมาณ ในการที่จะมาสร้างโรงเรือน ปลูกผักในครั้งนี้นะครับเพราะว่าในลักษณะของการบริหารจัดการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบ้านดงคือมีทางผู้ใหญ่บ้านเป็นคณะกรรมการทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของรายได้เราจะกระจายรายได้ให้กับชุมชนในลักษณะของการเขาเรียกว่าสวัสดิการซึ่งชุมชนในตำบลบ้านดงทั้งหมดจะมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจนี้ทั้งทุกครัวเรือนมันเป็นภาพรวมของตำบลบ้านดงทั้งหมดครับผม
สำหรับโครงการนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะบนพื้นที่รองรับการอพยพราษฎรบ้านดง โครงการนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนและผู้ประกอบการธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตร แสดงให้เห็นว่าโครงการนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะมีทรัพยากรที่พร้อม สามารถผลักดันให้ชุมชนและผู้ประกอบการพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพ ต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ช่วยให้เศรษฐกิจในพื้นที่เติบโตอย่างมีเสถียรภาพ เกิดการจ้างงานในชุมชนและการกระจายรายได้สู่สังคมอย่างยั่งยืนต่อไป